พลอยน้ำเงินไพลินนะครับ พลอย เงินไพลินเก่าแท้เลย สนใจก็โทร087-1505601 ร้านเจเจมส์จันท์ จังหวัดจันทบุรีครับ พลอยน้ำเงินไพลิน เก่าแท้ เจียเหลี่ยมนะครับ สีขุ่นสี ครามนะครับสีเข้ม เป็นพลอยน้ำเงินไพลินเก่าแท้เลยครับ สนใจก็โทร087-1505601 ร้านเจเจมส์จันท์ จังหวัดจันทบุรีครับ มีพลอยไพลินเก่า หายากนะครับ ทำตัวเรือนก็สวย เป็นเนื้อพลอยเผาเก่า แล้วก็บางเม็ดเป็นกึ่งธรรมชาตินะครับ สวยงามมากของร้านเจเจมส์จันท์จังหวัดจันทบุรีครับ